พี่ไออะไรอ่ะพี่จากไก่ไอเข้ามาดูไวมากทำอะไรกันอยู่ว่างเหรอ เพราะอะไรคุณถึงไวกันขนาดนี้คะขายของดีตีหนึ่งเหรอ ก็ไม่ว่าจะไลฟ์ตอนไหนมันก็ต้องขายของทุกครั้งทุกครั้งอะค่ะ การจะมาไลฟ์แค่แป๊บเดียวเท่านั้นนะ ใครเข้ามาแล้วอยู่ดูจนจบด้วยเพราะว่าไลฟ์แค่นิดเดียวค่ะไม่รีรอชักช้าร่ำไร หนาวขนาดนี้ทำไมไม่เบาแอร์คะ พี่รู้ได้ไงคะว่าหนูหนาว <laughs> คุณรู้ได้ไงคะว่าดิฉันหนาว การที่คนเราห่มผ้าห่มเนี่ย ไม่ได้แปลว่าเราหนาวนะคะ รู้หรือไม่ มันมีหลายสาเหตุเลยทีเดียว เหมือนกับการที่ คิดไม่ออกอะคิดไม่ทันไม่พูดละนอยอะพี่มีนาแม่แหม่มไม่ไลฟ์เอ้าเอ็งให้เขาพักบ้างเหอะ เอ็งจะให้เขาไลฟ์อะไรทุกวันทุกวันทุกวันแก่แล้ว งานบ้านก็ต้องทำแมวก็ต้องเลี้ยงสิ่งที่ต้องทำมีมากมายนะคะ จะมาให้นั่งไลฟ์ไลฟ์ไลฟ์อยู่ คิ้วพี่มีนาสวยขอซื้อได้ไหม อย่าซื้อเลยมันแตกข้างหนึ่งนะคะมีตำหนิไม่ใช่ของที่ rare item อะไรขนาดนั้นหรอก แต่เขาก็มีคนพูดนะคะว่า คนสวยมักมีตำหนิ อันนี้ก็คือเรื่องจริง ปฏิเสธไม่ได้เลยทีเดียว ห่อไว้ค่ะไม่ต้องเอาผ้า คิ้วแตกมันเท่อันนี้ก็ถูก จริงมันเท่ ขนาดคิ้วแตกอันเนี้ย ให้ไม่แตกแล้วก็จะ perfect ขนาดไหน สัญญาไว้กับแม่แหม่มแล้วว่าจะมาทุกวันโอ้ยเองก็ให้เขา ผิดสัญญาบ้างเหอะ ใครจะนั่งทำได้ให้ค่าไลฟ์ทุกวันข้าก็ทำไม่ได้เหมือนกันนะ พี่หล่อมาก อันนี้แล้วแต่มุมมอง <laughs> งั้นต้องไปทำให้มันแตกแหละจะได้เท่ ลองกันดูก็ได้ไม่ถึงขั้นต้องเลือดตกยางออกหรอกเรื่องแค่นี้นะ ไม่อยากให้เองเจ็บ ทำไมน่ารักขนาดนี้ทุกวันนี้ยังหาคำตอบไม่ได้เลยพี่ กุ้มใจเหมือนกัน ห้องพี่แอร์กี่องศาเออดีนะเป็นการหาเรื่องชวนคุยแบบไปถึงขั้นนั้นแล้วอะ ตอนนี้นะคะปกติทุกคืนเนี่ยจะเปิดอยู่ที่ อันนี้สูงไปนะ ปกติทุกคืนเนี่ยจะเปิด24นะแต่เมื่อกี้ตอนอาบน้ำเสร็จแล้วหนาวก็เลยปรับขึ้นตอนนี้ปรับลงแล้วแมวนอนยังกำลังนอนอยู่มันชอบไปนอนข้างซอกเตียงไม่รู้เข้าไปทำไมขี้ฝุ่นก็เยอะ ไม่ใส่ชุดนอนเหรอชุดนี้แหละชุดนอนหนูแล้วแต่วันแล้วแต่อารมณ์นะคะไม่หรอกแล้วแต่ว่าเสื้อตัวไหนวางอยู่บนสุดนะคะก็จะหยิบตัวนั้นแหละ พี่อะไรอ่านคอมเมนต์ไม่ทัน น้องมีนผอมลงมากจริงช่วงนี้หนูผอมลง เยอะเลยนะ กระดูกตรงเนี้ยเป็นซี่โครงเห็นซี่ๆเลยแต่ว่า ไม่ได้แบบไม่ได้ผอมจน น่ากลัวไม่ได้ผอมจนดูแบบ ก็ยังดูแบบโอเคอยู่ใช่ไหมหรือหนูคิดไปเอง เองต้องกินข้าวเยอะๆนะ กินเยอะนะกินดึกด้วยกินแบบตีสองตีสามก็กิน พูดเรื่องจริงนะที่พูดเนี่ยอยากชวนคุยไปเรื่อยดีแล้วชวนหนูคุยหน่อย ไม่ได้เป็นไรใช่เปล่าผอมเองไม่ได้เป็นอะไรนะคะทุกคนหนูแฮปปี้มีความสุขดีแต่แค่ แล้วก็กินเยอะด้วยนะไม่ใช่ว่ากินน้อยไม่ได้ว่าลดน้ำหนักแต่ว่ามันลงได้ยังไงไม่รู้ว่างงเหมือนกัน งงเหมือนกันนะ ชีวิตเนี้ยเวลาอยากผอมไม่ผอมเวลาอยากลดตั้งใจไม่ลงเวลาไม่คิดอะไรกินปกติ เอ้าผอมเฉย ทำงานเยอะไหมทำงานเรื่อยๆนะคะไม่ได้หนักมากช่วงนี้โอเค ละครก็เพิ่งถ่ายจบไป พี่มีนตัวเล็กมาก ตัวเล็ก คือเป็นคนที่ช่วงบนเล็ก เอว บาง แต่ว่า ช่วงล่างก็ บาง <laughs> คือจริงๆอ่ะเราเป็นคนที่ช่วงขาอาจจะมีเนื้อตลอดผอมแค่ไหนขาก็จะมีเนื้อ แต่ช่วงนี้รู้สึกว่าขาเล็กกว่าไม่ได้ขาเล็กสวยในอุดมคติอะไรอย่างนั้นไม่ใช่นะคะหมายถึงว่าเล็กกว่าปกติที่มันเคยเป็นอะปกติเราจะเป็นคนที่ขามีเนื้อขาใหญ่นิดหน่อยอะไรเงี้ย แต่ช่วงนี้แสดงว่าผอมลงจริงขาถึงเหลือแค่นี้ได้ เราเป็นคนที่แบบเอวบาง แต่ตรงแขนอะ ต่อให้ผอมแค่ไหนแขนก็จะไม่เล็กทุกคนเคยเห็นป่ะผู้หญิงที่เขาแขนแบบ แขนเรียวอะแขนแบบอ่อนแอเราจะไม่ต่อให้เราผอมแค่ไหนแขนเราก็จะไม่เป็นอย่างนั้น ไม่รู้เพราะอะไรเพราะมันมีกล้ามมั้งมันก็จะแขนจะป้อมตลอดแขนจะหนาแขนจะป้อมตลอดเวลา <laughs> โหพี่มีนสงกรานต์ไปเที่ยวไหนไหมคะน่าจะไปนะตอนนี้ในความคิดเนี่ยน่าจะไปอยู่ <laughs> น้องวันนี้ไม่ใส่ชุดนอนหรอไม่ได้ใส่วันนี้หนูใส่เสื้อยืดกับกางเกงขาสั้นนะ ได้ไหม พี่มินโชว์กล้ามหน่อยไม่เอาไม่อยากเบ่งกล้ามบ่อยยิ่งเราเบ่งกล้ามบ่อยมันก็จะยิ่งใหญ่เลยไม่อยากทำบ่อย ติดใจวันนี้อะดิติดใจอะไร ทุกคนกดตะกร้ากันได้นะคะ กดตะกร้ากันได้นะพรุ่งนี้ทำอะไร เฮ้ยคุณอุ้มทวีพรพิงจำรัดมิสแกรนด์ไทยแลนด์ 2023 และรองอันดับ 5 มิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนล 2023 เข้ามาชื่นชมไลฟ์เรานะคะ จำเป็นไหมที่ต้องเรียกเต็มยศขนาดนั้นไม่จำเป็นนะแต่ทำเพื่ออะไรไม่รู้ ทำเพื่อให้มันมีอะไรให้พูดไปเรื่อยเต็มยศ <laughs> นะคะกดตะกร้าได้นะคะอย่าให้การที่มานั่งถืออะไรแบบนี้แบบเมื่อยแขนนั้น เสียเปล่าเด็ดขาดไม่รู้ทำไปเพื่ออะไรเพราะมันไม่มีที่วางไง ตั้งบนหมอนก็ไม่ได้ก็คือต้องถือเมื่อยเหมือนกันเพราะฉะนั้นกดนิดนึงก็ยังดีอะ ขึ้นไลฟ์คู่หน่อยค่ะเขาไม่ได้ไลฟ์อยู่หรือเปล่า เขาไม่ได้ไลฟ์อยู่ แล้วจะให้เขาขึ้นได้เช่นไร AI ก็ดูอยู่ไม่เห็นมีชื่ออุ้มเลยออกไปแล้วมั้ง ไม่มีชื่ออุ้มนะสงสัยเลื่อนไปแล้ว น้อยอะ น้อยเรื่อง <laughs> ไม่รู้อยู่ดีก็พูด งง เอ็งนอนทาลิปมันด้วยเหรอปากฉ่ำมากอ้าวพี่ ใครนอนไม่ทาลิปมันบ้างอย่าบอกนะว่าพี่ไม่ทา หนูไม่ได้เลยนะ ลิปมันเนี่ยทา24 ชั่วโมง คือถ้าวันไหนก่อนนอนหนูไม่ทาลิปมันนะตื่นมาปุ๊บปากแตกเลย เพราะโดนตบ เพื่ออะไรไม่เกี่ยว <laughs> ไม่ทาจริงเหรออยู่ได้ไงอ่ะหนูรู้สึกผิดกับตัวเองมากถ้าหนูไม่นอนไม่ทา มันจะแบบ ปากมันตึงแล้วก็ รู้สึกว่าสุขภาพไม่ดีอะค่ะรู้สึกเสียบุคลิกมากถ้าไม่ทาลิปมัน ใครไม่ทาตอนนี้นะคะลุกไปทาเดี๋ยวนี้อย่าให้รู้เด็ดขาดว่าใครไม่ทาลิปมัน มัน เวลาเราเจอใครอะ ไม่ใช่แบบ ถ้าคนเยอะๆเราก็ไม่ได้ใส่ใจอย่างเช่นเราเจอแฟนคลับ เราก็ไม่ได้ไปนั่งเพ่งหาว่าใครไม่ทาลิปมันไม่ได้อย่างนั้นนะคะแต่ถ้าเราแบบ สมมุติเราเข้าสังคมเราไปเจอเพื่อนใหม่ เราไปเจอคนนั้นคนนี้แล้วเขามายืนคุยต่อหน้าเราแบบ face to face แบบเนี้ยแล้วถ้าใครปากแห้งเป็นโรตีกรอบนะคะ หนูจะมองปากเขาแล้วหนูก็แบบ เราจะมองอย่างอื่นไม่ได้เลยเราจะมองปากเขาแล้วเราอยากหยิบขวดน้ำยื่นให้เขาแบบดื่มไหมพี่อย่างเงี้ย เรารู้สึกว่าแบบพี่ปากพี่กรอบแบบทาเหอะทุกคนจริงๆมันเหมือนโรตีกรอบที่กระเทาะเปลือกอะค่ะ อย่าให้ใครมามองเราแบบนั้นนะคะถ้าคนมองมาแล้วเราปากแบบ ชุ่มชื้นตลอดเวลาอย่างเงี้ยมันน่าจุบน่าคุยด้วยดูแบบคอไม่แห้งดูไม่ต้องมองหาน้ำเพื่อที่จะยื่นให้นะคะเพราะฉะนั้นไปทาซะ ไปทานะคะการทาลิปมันเนี่ย ไปเรียนโรงเรียนก็ต้องทานะคะ นี่ลุกไปทาลิปมันแล้วค่ะ <laughs> ดีมาก ดีมาก ทุกคนลุกไปทาลิปมันเดี๋ยวนี้เลยนะคะ ขอร้อง อย่าให้เห็นนะคะ <laughs> พูดโน้มน้าวได้ดี จริงเวลามันเห็นนะมันแบบกลืนน้ำลายอ่ะ มันแบบคอเขาจะแห้งไหมวะ อย่างเงี้ย <laughs> จริง ทาเหอะไม่ต้องทาลิปสีก็ได้ถ้าไม่ชอบอ่ะ ทาลิปมันซะหน่อย หอนหน่อยค่ะ อะไรเนี่ย เพื่ออะไรวะ ไปเรื่อยแล้วอะไม่เอาละ พอเลิก เลิกบ้า เลิกเล่น จริงจัง อย่ามาขอให้หอนแบบนี้นะคะ ไม่ให้เกียรติกันเลย เห็นปากพี่มีนาฉ่ำทุกวันจนติดทาลิปมันตามแล้ว นี่แหละ นี่แหละถูกต้อง มันเป็นสิ่งที่ควรทำ พี่มีนกินน้ำยังไม่ต้องมายุยงแบบนี้ น้องก็ทำทุกอย่าง <laughs> ว้าว thank you ขอบคุณนะ ดีตอนคืนเหรอ เหมือนพี่บุ๊กหลับค่ะตอนเนี้ย เองอย่าลืมจ่ายค่าไฟนะ ได้ยังไม่สิ้นเดือนเลย ยังไม่สิ้นเดือนเลยเนี่ย พี่บุ๊กกวนไหมคะ ตอนนอนไม่กวน ถ้าเราหลับมันก็หลับแปลกมาก เป็นแมวที่แปลกมาก คือนี่เคยเลี้ยงแมวมาก่อนแล้วแบบปกติแมวมันจะคึกกลางคืนใช่ปะ แล้วแบบตอนกลางวันพอเราใช้ชีวิตมันหลับ แต่แมวตัวนี้ไม่ใช่ค่ะ มันใช้ชีวิตเหมือนเราเลย ถ้ามันเห็นเราหลับ มันหลับ ถ้าเราตื่น มันตื่น แบบนี้ถูกต้อง <coughs> ลำบากต้องไปซื้อลิปมันอีก ไม่เป็นไรพี่ ลิปมันหลอดหนึ่งใช้ได้หลายเดือนราคาไม่กี่สิบก็มี ทำเพื่อตัวเองบ้าง ต้องหาวิธีค่ะ ต้องเลือกซื้อน้ำหอมที่มีคุณภาพนะคะ จบไลฟ์แบบ 1.5 คืออะไร แปลว่าอะไร ลิปมันชาลอตที่หัก โอ้ เศร้ามากแบบนั้น ไม่เคยเจอใครที่ทาลิปมันแล้วหมุนลิปมันออกมายาวขนาดนั้นนะ สมควรแล้วค่ะที่มันหัก หมุนออกมาทำไมยาวขนาดนั้น พรุ่งนี้ไม่ได้มีงานนะจ๊ะทุกคน พักผ่อนพักผ่อน ทากลอส เดือนนี้จะได้เจอพี่มีนอีกไหม เดือนนี้เหมือนจะไม่มีงานที่จะได้เจอกันแล้ว แต่ว่าต้นเดือนหน้า รอเลยนะคะ ได้เจอแน่ ขอร้องให้มา เดี๋ยวจะแจ้งอีกทีว่าคืองานอะไรนะทุกคน มานะวันนั้น ชาลอตเต้นท่าไหน หมายถึงตอนไหนอะพี่ <laughs> แล้วพรุ่งนี้ไลฟ์ไหมพรุ่งนี้น่าจะไม่ได้ไลฟ์นะคะทุกคนคิดถึงหนูเยอะๆนะ พรุ่งนี้พี่มีนไปเล่นสงกรานต์รางน้ำไหมไม่เล่น ค่ะมันยังไม่ถึงวันสงกรานต์เลยเขาเล่นกันแล้วเหรอ งานแคสรับรางวัลกี่ทุ่มอะน้องเดี๋ยวแจ้งนะคะหนูยังไม่แน่ใจว่าเขาเริ่มกันกี่โมงแต่ว่า นอกจากงานแคสเนี่ยก็จะมีอีกงานหนึ่งด้วยแต่ว่าเดี๋ยวหนูรอเขาประกาศก่อนแล้วเดี๋ยวหนูจะแจ้งทุกคนนะคะ ถ้าครัวทักษิณเนี่ย เสียงดูง่วงมาก เคาะจอเคาะใจให้ถึงล้านโอ้โห ไม่ถึงหรอกมั้งหนูไลฟ์แค่แป๊บเดียวเท่านั้น แนะนำลิปมันหน่อยลิปมันน่ะหรอหนูจำชื่อยี่ห้อไม่ได้เป็นหลอด สีมีหลายสี ที่เป็นฝาหมุนเป็นหลอดแล้วก็บีบบีบแล้วจะมีเนื้อครีมออกมาแล้วก็ทานะคะ เป็นแบบบีบนะคะไม่ใช่แบบหมุนแต่จำชื่อยี่ห้อไม่ได้ที่มันจะมีสีฟ้าสีส้ม อะไรอย่างเงี้ยลองไปหาดู ถูก รู้อยู่แล้วพวกคุณอะ เกริ่นไปนิดเดียวก็ตามหากันจนเจอแค่นั้นแหละ อันสีม่วงอะสีม่วงคืออันไหนอะ อ๋อใช้อยู่จริงๆลิปมันใช้อันไหนก็ได้หนูไม่ได้มีแบบเอาแค่อันที่มันทาแล้วมันชุ่มชื่นเขาเรียกว่าอะไรชุ่มชื่นหรือชุ่มชื้น อะไรก็ได้ที่มันทาแล้วมันชุ่มชื้นนะคะ ซื้อลาบูบูโอ้ย ลาบูบูตอนนี้มีเยอะมากนะทุกคนพอแล้วนะไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วไม่ต้องซื้อแล้วยิ่งตอนนี้มันราคาขึ้นด้วยแพงไม่ต้องซื้อมาแล้วนะหนูมีแล้ว ตอนนี้คือเต็มเลยนะคะทั้งตัวใหญ่ตัวเล็ก มีพอแล้วหนูไม่ต้องมีเยอะขนาดนั้นก็ได้ พรุ่งนี้พี่ฟ้าเปิดคอนสงกรานต์รางน้ำแก๊งสามอ๋อเหรอคือวันพรุ่งนี้เหรอ เฮ้ยหนูเพิ่งรู้เนี่ยเขาเล่นสงกรานต์กันตั้งแต่พรุ่งนี้แล้วเหรอ จะได้ไม่ออกจากบ้านเดี๋ยวเปียก ทำไงให้สูงเหมือนพี่พี่ไม่ได้สูงเลยค่ะกลางๆไม่เตี้ยไม่สูง กำลังดีเป็นแบบเป็นไซส์แบบเหมาะสม ป้ายยาโปรคลินิกตัวเองหน่อยค่ะจะไปใช้บริการ ตอนนี้สิ่งที่คุ้มค่าและถูกมากๆเลยก็คือเลเซอร์ขนรักแร้คุณคิดดูเหลือ99บาทแต่เป็นราคาที่ต้องลงรีวิวแค่นั้นเอง บ้านหนูเล่นตั้งแต่วันที่1เล่นเหมือนไม่เคยอาบน้ำมาก่อน แล้วออกไงให้ไม่เปียกยากแล้ว ขับรถสิคะ ขับรถออกไป ก็ไม่เปียกแหละ แล้วก็ไม่ได้ไปในที่ที่เขาเล่นน้ำกันจบ ซึ่งหนูก็ไม่ได้ไปอยู่แล้วในสถานที่ที่เขาเล่นน้ำกัน ปีนี้เขาเล่นกัน21วัน บ้าจริง เล่นไปเพื่ออะไร พี่มีนมีลุกวันสงกรานต์ยังคะ เราไม่มีทางนั้นนะคะ ต่อให้เป็นวันตรุษวันศาสตร์ วันฮาโลวีน วันอะไรก็ตาม หนูมีลุคเดียวก็คือลุคธรรมดา ใครจะแต่งอะไรกันแต่ง หนูแต่งของหนูเหมือนเดิม เหมือนวันทั่วไป เหนื่อย เป็นคนที่ไม่มีความขยันในการทำคอนเทนต์ หรือว่า ปั้นแต่งประดิษฐ์ ประณีตอะไรทั้งนั้นนะคะ แค่ลุกงัดตัวเองจากที่นอน แค่จะแต่งหน้ายังขี้เกียจ ไม่ต้องมาหวังลุกอะไรทั้งนั้น นะคะ คุณน้อง คุณน้า คุณหนูทั้งหลาย กดตะกร้ากันได้นะคะ พี่จะเปิดให้เข้าด้อมอีกไหมคะ เปิดนะ แต่เปิดแค่บางด้อม แต่ว่าต้องใส่รหัสด้วย ถ้าอยากเข้าก็ทักไปหาแอดมินในแอปรุ้งได้นะ แต่งสวยปกติใช่ สวยแบบทั่วไปธรรมดาอ่อนๆ หนูลืมตาตื่นก็เก่งที่สุดแล้ว นั่นนะสิ ด้อมเขี้ยวฉลามเปิดอยู่จ้า ลองกดลิงก์ข้างหน้าโปรไฟล์ TikTok ก็ได้ <laughs> ลุคเดียวของมีนาคือลุคไปหาตังค์ถูก คนเขาสวยอยู่แล้ว ใครจะเข้าเขี้ยวฉลามทักมานี่ไง นี่ไง มีคนรอ ช่วยเหลือคุณอยู่เต็มไปหมดนะคะ อยากเข้าด้อมเข้าได้ เข้ามาเลย หิวแล้วอะ แต่ไม่กำลังคิดอยู่ว่าจะกินอะไรดี ตอนที่ไปไลฟ์แล้วกลับมาหนูกินไก่ KFC 3 ชิ้น แล้วก็กินอาซาอิ แต่ว่าไม่อิ่มอะ หิวอีกแล้ว เดี๋ยวต้องกินอะไรอีกแน่เลย ห่มสบงก่อน มีนากินน้ำสิงเหรอ จริงๆหนูไม่กินน้ำสิง แบบ <coughs> ถามว่ากิน คือจริงๆหนูไม่ได้เลือกน้ำกินขนาดนั้น แบบกินยี่ห้ออะไรก็ได้ แต่ว่าที่เห็นช่วงนี้กินน้ำสิงตลอดเพราะว่าไม่ได้ไปซื้อน้ำนะคะ กดตู้น้ำแบบข้างล่างคอนโดเขามีแค่ยี่ห้อเดียว ดูมา 3-4 ไลฟ์แล้วจะได้ไม่อะไร ดูมา 3-4 ไลฟ์แล้วทำใจไปนอนไม่ได้สักที อยู่ก่อนเดี๋ยวหนูก็ไปแล้ว เข้าด้อมทำไงนะ ฟังไม่ทันกดที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์ TikTok ได้เลย ปักไว้อยู่ จะหาอะไรกินตอนนี้หรอ แล้วจะได้นอนตอนไหน ได้หมดหนูไม่ติดหนูไม่รีบนอนอยู่แล้ว นอนตี 3ตี 4ก็ได้ อี พี่มีเล่นสงกรานต์จะได้ไม่ต้องอาบน้ำ น่าจะเล่นแหละ เพิ่งนิมิตได้ล่าสุดว่าน่าจะเล่น เพราะว่าจริงๆเราก็ไม่ได้อยากเล่นอะไรขนาดนั้น แต่ถามว่าให้ไปเล่นได้ไหมได้ แล้วเพื่อนก็ชวน จริงๆแล้วเราไม่ได้อยากเล่นสงกรานต์ขนาดนั้น แต่เราแค่อยากแบบ ปฏิสัมพันธ์กับเพื่อน ออกไปเจอเพื่อนบ้าง นะคะ นั่นแหละ คือจุดประสงค์ ชาลอตชวนยัง ชาลอตชวนแล้ว หาบัตรให้แล้วพร้อม แต่ไม่บอกว่าไปไหน <laughs> เอ็งหยุดสูงตอนอายุเท่าไหร่ หนูหยุดสูงแต่ป.6 ม.1 หนูหยุดสูงตั้งแต่ม.1 อะ ตอนที่หนูอยู่อนุบาล1ตอนที่หนูอยู่อนุบาล1จนถึงป.6 อ่ะ หนูอยู่ เข้าแถวอ่ะ หนูอยู่คนสุดท้ายตลอด และไม่ใช่แค่อยู่คนสุดท้าย ไม่ได้แค่ตัวสูงที่สุดนะ หนูเหมือนเด็กโข่งที่ไม่เข้าพวก หนูตัวใหญ่มาก หนูตัวสูงมาก สูงเร็ว แล้วก็แบบ ตัวใหญ่จริงๆ นั่นแหละ แต่พอแบบอยู่ดีมันหยุดสูงมันก็หยุดเลย ถ้าจำไม่ผิดนะ หยุดสูงแต่ตอนไหนวะม.1 ประมาณเนี้ย ตอนม.1 นี่แบบเชี่ยทำไมเราตัวใหญ่ขนาดนี้วะอะไรเงี้ย แบบ ตัวใหญ่จริงตัวสูงที่สุดเลย แต่พอมันหยุดอะเอ้าหยุดเฉย แล้วไม่สูงขึ้นอีกเลย ประมาณนั้นอะม.1 ม.2แล้วก็เท่านั้นตลอดเลย รหัสเข้าด้อมทำไงครับ ใครก็ได้ช่วยหน่อย เร็วแอดมิน รองเท้าอ่ะ ก็ใส่ไซส์แบบ394 39อ่ะ ตั้งแต่แบบเด็กๆอ่ะ ตอนนั้นเพื่อนตกใจกับหนูมากเลย บอกว่าแบบโหไม่มีน่าถึงเท้าใหญ่ขนาดนี้แบบตัวสูงเท้าก็ใหญ่แบบ ตอนนั้นเรารู้สึกว่าเราโค้งมากอะนั่นแหละแต่หลังจากม.2 ขึ้นไปอะหนูเริ่มกลายเป็น <laughs> เริ่มจากพออยู่ท้ายแถวนะคะเริ่มกลับมาอยู่กลางแถวเริ่มขยับขยับเข้ามาจนแบบ พออยู่ม.ปลายนี่คือกลายเป็นคนตัวเล็กเพราะว่ามีเพื่อนที่สูงกว่าเยอะ เพื่อนเห็นหน้าคุยเลยจริงตอนเด็กๆอะนะแต่พอโตมาก็คือ เป็นสาวตัวเล็กเฉยเลยค่ะตอนแรกเราคิดว่าเราจะแบบไม่หยุดสูงนะคะแต่อยู่ดีมันหยุดแล้วมัน stop เลย stop อย่างนี้เลยค่ะ แอดมินขอรหัสเข้าด้อมหน่อยเร็ว แม่แหม่มให้กินอะไรถึงสูงไม่ได้กินอะไรนะทุกคนกินอาหารทั่วไปเหมือนคนปกติเลย แอดมินช่วยหน่อยเร็วเขาอยากได้รหัสเข้าด้อมมาบอกเขาหน่อย <coughs> กินนมแม่ถึง8 ขวบอุ๊ยหยุดพูดเรื่องนี้อายคน <laughs> มีนาปากเคี้ยวมีนาปากเคี้ยวหลาม พี่มีนเป็นลูกครึ่งไงด้วยอาจจะเกี่ยว สูงได้พ่อไม่ได้สูงได้พ่อหรอกหนูไม่ใช่คนตัวสูง หมายถึงว่าณวันนั้นน่ะเราสูงเพราะเราตัวโตเร็วแต่พอมันหยุดสูงมันก็ ไอ้นี่แหละ พ่อหนูสูง183พ่อสูง183แม่สูง160ประมาณนี้ เหมือนเอามาอย่างละครึ่ง ไม่ได้เตี้ยเท่าแม่แล้วก็ไม่ได้สูงเท่าพ่อแต่ว่าอยู่ระหว่างกลาง ก็โอเคนะคือหนู happy กับส่วนสูงเท่าเนี้ยหนูไม่ได้อยากสูงแบบโอ้ย วู้สูงมากคือไม่ได้อยากขนาดนั้นนะคะรู้สึกว่าไซส์นี้กำลังดีแล้วแบบใส่ส้นสูงแล้วก็ยืนกับคนอื่นๆแบบ กำลังน่ารัก <laughs> อยากสูงบ้างไม่เนี่ยจะ เราไม่ได้ตัวสูง แต่จริงๆแล้วคนเราแบบสูงเท่าไหนก็ไม่จำเป็นต้องรู้สึกไม่ดีกับตัวเองนะคะทุกคนแบบ ส่วนสูงมันไม่ได้มีผลไม่ได้มาวัด อะไรในตัวเราได้ ตราบใดที่เราก็มีขาที่เดินได้อยู่ ถือว่าเลิศแล้ว เฮ้ยโอเคเลย ว้ายอีกแป๊บนึงจะไปแล้ว แนะนำน้ำหอมหน่อยนี่ไงกำลังถืออยู่ที่มือเลย จริงๆกลิ่นเนี้ยมันหอมแบบว่า feel แบบสาวสะอาด สาวแบบ clean fresh และมีความแบบ พี่มีนแหละ พี่มีนตอนขับรถเป็นครั้งแรกตอนออกถนนใหญ่กลัวไหมคะ ไม่กลัว ก็ใจเต้นนิดนึงแบบว่าลุ้นใช้คำว่าลุ้นดีกว่า ไม่ได้กลัวแบบโอ๊ยฉันกลัวมากจะทำไงดี เพราะว่า แม่ให้ขับรถตั้งแต่ม.2 ตอนม.2 แม่ให้ พาไปสอนขับเลย คือแม่สอนขับรถ แล้วก็ให้ขับเลยตั้งแต่ม.2 จำได้เลยว่าตอนนั้นแบบ อยู่ที่นครปฐมอยู่ม.2 แม่ก็ ตอนนั้นแม่ขับรถมิวเซเว่น แม่ใช้รถมิวเซเว่นรถ7ที่นั่งใหญ่เลย แม่ก็พาไปที่ลานวัด มันจะมีวัดเรียกว่าวัดแรกวัดห้วยจระเข้จำได้ มันจะมีลานกว้างๆแบบกว้างมากโล่งๆไม่มีอะไรเลยมีแต่ลานนะคะ แม่ก็พาไปสอนขับ พอขับได้แป๊บหนึ่งก็ ให้ออกถนนใหญ่ ก็คือเริ่มขับรถจากรถใหญ่มากๆแล้วค่อยเล็กลงมาเรื่อยๆ พี่มีนกลัวสัตว์อะไรบ้าง กลัวไก่นกเป็ดห่าน เต๊ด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 อะไรอะมาแล้วเพ่ นี่จะไปแล้วเหมือนกันนะ จะไปแล้ว เดี๋ยวจะนอนแล้ว ยังไม่นอนหรอก นอนเล่น หาอะไรทำ หาอะไรกิน หิวแล้วอะไปสั่งอะไรกินก่อนนะทุกคน เพราะว่ากว่าจะลงไลฟ์แล้วก็ไปกดสั่งอาหารกว่าอาหารจะมาเดี๋ยวมันดึกเกิน นะทุกคน ฝันดี Good night คิดถึงทุกคนนะ เที่ยวสงกรานต์กันให้สนุกนะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย